มาเราจะมาบุกเมืองพิซซ่าหลอนกัน ดูดิว่าจะไปได้ไหมไปออกเดินทางกันได้ครับดู น้องดูน้องดูนี่ดูอะไรจะไปไหนเนี่ยไป เฮ้ยไปไหนไปไหนอ๋ออ๋อนี่ลองกดกดกดลิฟต์ลงไปก่อน ดูดิว่าลิฟต์ลงไปถึงไหนเนี่ย จะไปถึงไหนเนี่ยจะโผล่นรกหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยใช่ป่ะเนี่ยโอ้ย เอาลงไปเรื่อยๆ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 ลงไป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 หุ้ยนี่เอาโอ้ยนี่จะไปได้ไหมเนี่ยอะไรอ่ะบดขยะเออจะไปได้ไหมเนี่ยเราลองโดดโดดโดดงี้โดดเอาโดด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  โดดโดดโดดงี้โดดเอาโดดโดดที่โดด เอาโดดเอาเรียบร้อยผ่านไม่ได้แล้วไปไหนต่อไปเมืองเมืองเมืองมีกับดักเฮ้ยกับดักหนูใช่ปะเนี่ยกับดักหนูเราต้องค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป ไปที่ไปไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อยโอ้ค่อยๆไปค่อยๆไปไปทางนี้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  เออไปได้นะไปไปงี้ไปงี้ไปงี้ดีกว่าไปงี้ไปงี้ โอ้นี่นี่หุยไปถึงตรงนี้แล้วอุ้ยไปฮะเดินตามพิซซ่าไปเดินตามพิซซ่าไป ดูดิ ตัวผีอยู่ไหนอะผีอยู่ไหนผีไหนผีโผล่มายังอุ้ยผีโผล่มาแล้วอุ้ยไปไปไปทุกคนไปเร็ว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 เฮ้ยนี่รอดแล้วเอ้ยลงมาโอ้รอดแล้วอะไรอะน้ำกรดนะน้ำกรดเขียวมานี่นี่เรามีวิธีไป เราต้องไปอย่างงี้เราโดดไปข้างๆกำแพงนี่ เราไม่ต้องโดดเลยเราเดินไปอย่างเดียวเลยนี่เดินไปอย่างงี้ เฮ้ยมีเพื่อนด้วยมีเพื่อนค้างอยู่คนนึงไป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 เพื่อนไป ไปนี่เดินไปอย่างงี้เดินไปอย่างงี้โอ้โหนี่นี่ไปอย่างงี้ เราจะไปข้ามท่อได้ไหมเนี่ยเราต้องค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ไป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 ค่อยๆไปค่อยๆไป ไปได้ไหมไปได้ไหมค่อยๆไปค่อยๆไปเราเล่นมันเก่ง โอ้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลงไปนี่ เราต้องเหลือแต่กระดูกแน่นอนเลยน้ำกรดทั้งนั้นเลยแบบนี้โอ้โหไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยไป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 งี้ไปงี้ไปงี้ โอ้ยเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย เดินไปเรื่อยโอ้ยนี่นี่นี่เดินมาเดินมาเดินตามมาเดินตามมา อ่าขึ้นบันไดครับบันได บันไดอะไรบันไดลิงเอาขึ้นไปขึ้นไปจะไปไหนต่อเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ห้องน้ำบานเลย โอ้ยปวดฉี่ฉี่ก่อนได้ป่ะขอฉี่ก่อนได้ป่ะเออขอคุยก่อนโอ้ยเขาไม่คุยกับเราเราไปต่อแล้วอะไรอ่ะยายแมงมุมมาโอ้นี่ต้องโดดอย่างงี้ค่อยๆโดดไปค่อยๆโดดไปเรื่อยๆ อ่าอุ้ยไปได้ไหมเนี่ยเอาค่อยๆโดดไป ค่อยโดดไป ค่อยๆโดดไปโดดไปเรื่อยอุ้ยผ่านแล้วเพื่อนโอ้ยตกลงมาเฮ้ยตกมาข้างล่างไม่ได้ไงอ่ะโอ้ย อะไรอ่ะ หนามอะไรอ่ะ ไปไงอ่ะทุกคน อ๋อนี่ต้องโดดไปตามนี้นี่นี่เหยียบสีดำๆไม่ได้นะถ้าเหยียบเราแบนแน่นอนเลยค่อยๆไปค่อยๆไป ดูไปเรื่อยๆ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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอ้ยนี่นี่นี่ไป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 แล้วผ่านมาแล้วไปไป เฮ้ยจะไปได้ไหมเนี่ยโอ้โห บันไดวนด้วยแล้วจะเดินยังไงเนี่ยเอาเพื่อนหลบไปหน่อยจะไปบันไดลน เฮ้ยไปได้ไหมเนี่ยลองดูลองดูลองค่อยๆเดินไปนี่มาได้แล้วทีนึงอ่ะค่อยๆไป ไปสองทีไปสามทีไปแล้วสามทีทีไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้นี่ดิไปเรื่อยๆ ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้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 เพื่อนค่อยๆมาค่อยๆมา เออนี่โดดมาตามนี้โดดมาตามนี้โดดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ยทำไมมันไกลจังเลยอ่ะแบบนี้ โอ้จะไปรอดไหมเนี่ยโอ้โห ไปไปปึ๊บปึ๊บโดดมาอีกทีนะโดดอีกทีนึงโอ้โหยังไม่ถึงเลยอ่ะโอ้นี่นี่เอ้ากระโดดได้ไหมเนี่ยโดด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  โอ้โหทำไมมันไกลจังเลยอ่ะ เพื่อนๆทำไมมันไกลจังเลยอ่ะโอ้เราจะรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดแล้วมั้งโอ้โหรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้วนี่นี่นี่ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยเดินไปเดินไป ไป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  เดินมาเดินมาเดินมานี่โดดโดดโอ้โห เอ ไปไปรอเพื่อนก่อนนี่จะไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ย ท่ออะไรอ่ะบานเลยโอ้จะไปได้เนี่ยอ๋อต้องโดดลงท่อนี่โดดไปทีนึง นี่โดดมาฝั่งนี้นี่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  โดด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 มาโดดมาฝั่งนี้นี่ แล้วก็โดดมาฝั่งนี้นี่ โดดโดด โดดได้ไหมโอ้ยโอ้ย ไปได้ไหมเนี่ยอืมนี่นี่อ่ารอดแล้วอย่างงี้โอ้โอ้ยเรียบร้อยอ่ะขึ้นบันไดต่อ ไปไปขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได ไปดูข้างบนเนี่ยมีอะไรมั่งดูดิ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  ดูดิโอ้ยอะไรห้องน้ำเฮ้ยไม่ใช่เอาเหี้ยเจอตัวนี้แล้ว นี่นี่ลงไปทางไหนอะ ทางไหนทางไหนอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้มีประตูอยู่เห็นประตูแล้วไปไปเร็ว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 ไปเอารอดแล้วนี่ลงมาข้างล่างเฮ้ยนี่โดดโดด โดดไปดึง ดึง โอ้ดึง ไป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 เอาจะตกจะตกเกือบตกเกือบตกอืมเกือบเกือบเกือบอืมอีกทีนึงอีกทีนึงผ่านแล้วรอดแล้วเฮ้ย เลเซอร์อะไรอ่ะจะไปได้ไหมเนี่ยโอ้โดดไปเรื่อยๆก่อน ลองดูก่อนลองดูก่อนว่าไปได้ไหมลองดูลองดูโอ้โห ไปได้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 นี่ไปได้โอ้นี่โดดอีกทีนึงโดดอีกทีโดดโดดโดดอ่ารอดแล้วไปไปไปลงมาอีกโอ้อะไรอ่ะ เฮ้ยมีโครงกระดูกบานเลยเราต้องไปหาอะไรนะนี่เปิดไม่ได้ เราไปหาอ๋อต้องไปหาทางแรง ลองลองไปดูลองไปดูดูว่าอยู่ที่ไหน ลองดูดิลองดูดิ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนมี นี่ไงเจอแล้วนี่นี่ต้องเอานี่ไปเอาไปไปงัดประตู ไปไปไปงัดประตูก่อน เร็วเร็วเร็วนี่นี่งัดประตูงัดประตูเปิดได้แล้ว ดูว่าจะไปได้ต่อหรือเปล่า นี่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  อุ้ย โอ้ย ขึ้นลิฟต์อีกแล้ววะขึ้นหรือลงเนี่ยลองกดดิโอ้ยขึ้นรอบนี้ขึ้นแล้วโอ้ย ข้างบนจะเจออะไรนะ แบบนี้ ดูดิข้างบนจะเจออะไรบ้างเปล่า ดูดิ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ นี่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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว จะมีอะไรหรือเปล่าลองไปดูกัน เฮ้ยถึงแล้วโอ้โหจะไปได้ไหมเนี่ยแบบนี้ไม่น่าไปได้ต้องยอมแล้วล่ะดูแล้วไปใครรู้ว่าไปยังไงบอกบ้างดิเนี่ยโอ้เรียบร้อยไปไม่ได้ครับ โอ้โหยอมครับแบบนี้ครับ น่าจะต้องยอมมาไปยังไงอ่ะใครรู้ช่วยบอกหน่อยอ่ะ ไปไม่ได้อ่ะเนี่ยโอ้โหนี่โดนแล้วโอ้โหต้องทำยังไงอะครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยไปไม่ได้ ดูนะ โอ้ ไปไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะไปก็ตายไปก็ตายเอ้าเพื่อนก็โดนอีก โอ้จะทำยังไงเนี่ย